สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องเป็ดนะจ๊ะ มีสูตรสล็อตตัวใหม่มาแนะนำนะจ๊ะ เป็นสูตรสล็อต AI แม่นยำ 100%เลยจ้า ตัวนี้จะเป็นตัวสูตรสล็อตแฮกเกอร์ตัวใหม่เลย เดี๋ยวเรานะจ๊ะ จะ เข้า สู่ระบบกันก่อนนะ ไป ขอกดรหัสแป๊บหนึ่ง เข้ากันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะ จะเป็นหน้าสูตรของเรานะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะจ๊ะ ว่าเกมของเราเนี่ย สูตรของเราเนี่ย มีทั้งหมดกี่ค่ายเกม อันนี้นะจ๊ะ จะเป็นหน้าสูตรของเราที่เราเข้ามาแล้วนะ นี่แล้วแถบข้างบนที่เลื่อนๆอยู่นะจ๊ะ จะเป็นค่ายเกมทั้งหมดนะ ที่เราได้สูตรมานะจ๊ะ ที่เราไปเจาะสูตรมาเลยนะ และส่วน ลงมาเนี่ยจะเป็นอัตราการชนะของเกมนะจ๊ะ เป็นเทคนิคของเกมนะ เรามาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะจ๊ะ จะเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะนะ แล้วส่วน ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเทคนิค แต่ละเทคนิคนะของแต่ละเกมนะจ๊ะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราดูว่า เทคนิคไหนนะจ๊ะ เปอร์เซ็นต์ชนะเท่าไหร่ อัตราการชนะเท่าไหร่นะจ๊ะ มันจะมีบอกหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเติมเวลากันนะจ๊ะ วิธีการเติมเวลาของน้องเป็ดนะ ตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีโค้ดนะ เพื่อ ยืนยันนะคะ การเติมเวลาของเรานะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้สูตรนะ ทักไลน์น้องเป็ดมาได้เลยนะคะ แล้วน้องเป็ดเนี่ยจะ เติมเวลาให้นะคะ แล้วก็สูตรเนี้ยสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้สูตรนะ สูตร AI ของเรานะคะ สูตรใหม่เลยนะคะ ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่น้องเป็ดไปเจาะมานะคะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืมทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทักไลน์น้องเป็ดเข้ามาเยอะๆกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ